สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางสามรัฐ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ แต่ว่าเราไปดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันที่ ยี่สิบหก วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรนะ สำหรับสามรัฐ รัสเซียออกที่ ปิดบวกนะคะ รัสเซียปิดบวก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง นี่สองบนสองล่างเลยอันนี้หลุดไปนะคะ อันนี้ไม่เข้าเนาะ นี่ นะ ทีนี้ก็อังกฤษ อังกฤษปิด ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด หก นี่บนล่างเลยนะคะ ถ้าใครวิ่งใครรูด แต่ว่าจับคู่พี่น้องจับพลาดให้นะคะ ไม่ได้จับให้ อ่า ข้ามไป เก้าสี่ แล้วก็ไป เก้าหก เลยนะ ไม่งั้นก็บน อันนี้ก็เจ็ดค่ะ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปดเลยนะคะ เจ็ดหก ไม่ถึงไม่มีเจ็ดหกนะ แต่ว่าถ้าใครวิ่งใครรูดนี่ได้บนล่างนะ สำหรับ อังกฤษ เยอรมัน เยอรมันปิดที่ แปดเก้าสี่ห้าแปด นะคะ อันนี้เข้าตรงๆนะคะ เก้าสี่ นะ นี่เข้า เก้าสี่ นะคะ ใครวิ่งก็ได้นะ ได้ ได้เก้านะคะ ได้เก้าด้วยนะ ใครวิ่งใครรูด นะ ส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้ก็ถ้าใครวิ่งทั้งสองก็เด้งบนเด้งล่างนะ สำหรับอังกฤษและก็เยอรมันส่วนรัสเซียก็พลาดไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อเนาะของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ พี่น้องจับเด่นให้ที่ เด่นสาม แล้วก็แปดนะคะ เด่นสามกับเด่นแปดจะวิ่งจะรูด นะ จับคู่ก็จะมี สามศูนย์ สามห้า สามแปด แล้วก็สามเก้า นะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ด ค่ะ อ่าสี่คู่เหมือนเดิมนะคะแปดคู่นะคะอ่าหลักละสี่คู่นะไปกลับก็อันนี้แปด แปดสองก็สิบหกนะคะไปกลับก็สิบหกนะคะเด่นสามแล้วก็เด่นแปดนะสายวิ่งสายรูดใครชอบวิ่งชอบรูดก็จัดไปค่ะ นี่ ก็มี สามศูนย์ สามห้า สามแปด สามเก้า นะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็ แปดเจ็ด นะ ใครชอบตัวไหนก็ลองจัดดู แต่ว่าทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะ ทุกตัวต้องกลับด้วยนะ จะวิ่งจะรูดก็ได้นะคะ สามกับแปด สำหรับสามรัฐนะ วันนี้เราก็มารอลุ้นกันเหมือนเดิมนะ รัสเซียอังกฤษและก็เยอรมันนะคะ ยังไงก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ทั้งที่กดไลค์กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรับทรัพย์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ